จำได้สิ จำได้ ให้รางวัลผิดหรือเปล่าต้องอันสีทองเปล่า ฮะ อ๋อไปขายหมูหันรายวันเก็บอะไรเยอะแล้วโอเคโอเค ไม่ยอมเอาทองมาให้เลยอัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมงลงด้วยวันนี้ ขอบคุณครับ วันนี้ทำผมมา2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะกลัวผมพัง ขอบคุณครับ ไม่น่าหล่อเชียว ขอบคุณครับแม่น่ารัก ถอดมงก่อนจ้ะ ขอบคุณครับ มา โอเคจ้ะ แม่ข้างๆเวทีฝากมาได้ครับ ฮะ ข้างบนยังอยู่ด้วยกันนะอย่าเพิ่งรีบกลับนะ ครับได้ครับได้ครับ มา แม่สวนแตงมาด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับโอ้วันนี้ไม่มีไวน์กินใช่ไหมมีไวน์ป่ะ เขาไปกิน24ธันวาโอเค วันนี้กินน้ำเปล่าไปก่อนครับผมจ้ะ ถ้าเวลาพอจัดให้นะ ครับอ๋อได้ได้ได้ เปิดอันนี้ให้หน่อยนิดนึงครับพี่ เปิดอันนี้ ให้พี่คนนี้เข้ามา พี่คนนี้พี่คนนี้เนี่ยพี่คนนี้เสื้อขาว นะ ขอบคุณนะครับ ให้กำลังใจตลอดเลยขอบคุณนะ ขอบคุณครับ มามา เอื้อมสุดชีวิตแล้วแม่มา โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ มา ต่อเลยจ้ะ ตกใจตกใจใกล้ลำโพง ขอบคุณครับ เอาไปโดนเขาหลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ ยังได้เพชรต้องมาโศกา น้ำตาเล็ด นึกว่าเข็ดก็ยัง เอาไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทางที่คนรักจริงกลับทิ้งทาง ต้องมานั่งช้ำใจมาก ติว่า พี่จนและเจ้าจนนี้ แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาหลอกเขาชม จนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยไม่พวงมาลัยเฉยมันสาใจ เยี่ยม กลับมาเสียเถิดคนดี รักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเองเขาเวรรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ และพี่จะขอ รับเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ มา อติว่าพี่จนและจะจนนี้ แล้วเศรษฐี เป็นไง เขาหลอกเขาชม จนสมมาหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยไม่พวงมาลัยเฉยมันสาใจ กลับมาเสียเถิดคนดี รักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเองเขาเวรรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วอันจะขอรับเอง ขอบคุณครับ